สไตล์อีสานบ้านนา
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับช่องสไตล์อีสานบ้านนาคือเก่า มื้อนี้ก็สิแปลกๆแน่เนาะพี่น้อง อยู่ในป่ามื้อนี้ สิพาพี่พาน้องมาหาบักหอยเดื่อเนาะ บ่ฮู้ว่า สิได้หลายได้น้อยส่ำใดแต่ว่าหั้นมีอยู่แล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เคลียร์ไปล่ะ เคลียร์เบิ่งว่ามันสิมีบ่เนาะพี่น้องแต่ว่าก็เห็นแล้วล่ะเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่ามันอยู่จั่งใด มาติดตามชมกันเลยพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องลักษณะที่เพิ่นอยู่ก็คืออยู่ในโพนจังซี่ล่ะมันก็สิมีหูอีหยังเฮาก็เคลียร์เบิ่ง นี่ได้ขุดเบิ่งแล้วพี่น้องอยู่นี่ นี่ล่ะเพิ่นอยู่ในนี่ล่ะ อยู่น้ำโพนจังซี่ล่ะพี่น้อง ดินก็แข็ง อยู่น้ำโพนหูปวกเนาะพี่น้อง อู้ยพี่น้องเห็นล่ะ หลายหน่วยเติบอยู่เด้นี่ เดี๋ยวเสียพี่น้องเบิ่งไกลๆเนาะ นี่น้องพี่น้องเห็นบ่หอยหอยเรือ นี่ ลักษณะที่เพิ่นอยู่เนาะ หลายหน่วยเติบมีแต่หน่วยใหญ่ นี่ เดี๋ยวเสียเขี่ยวมาให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าเฮาอย่าไปจกเด้อพี่น้องย่านงูย่านอิหยังเนาะเนี่ยมันอยู่ในป่าเขี่ยวมาซะก่อน อู้ยพี่น้อง เต็มอะหยะเลย มีแต่หน่วยใหญ่ๆโอ้ยใหม่ก็อ่อนละ หกหน่วยพี่น้องเอ้ยบางเนี่ย เบิดแล้วบ่ มีอยู่หกหน่วยเนาะพี่น้องหูเดียวบางทีล่ะ ปื๊ด สุดยอดอีหลีพี่น้อง ลักษณะเพิ่นอยู่ก็อยู่ในหูจังซี่พี่น้องตามโผนตามมัน อุ้ยพี่น้องเห็นอีกแล้วพี่น้อง พออีกแล้วพออีกแล้ว หาจนเมื่อย นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ อยู่ในหูนั่นแหละ อุ้ยกลัวเห็นหาจนเมื่อยเนาะนี่ เพิ่นอยู่ในลักษณะนี้นะพี่น้อง นี่หน่วยเดียวว่าพี่น้อง โอ้ยสูงกว่า หน่วยบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้องหน่วยบักใหญ่นึงอยู่หน่วยเดียว หน่วยเดียว พี่น้องมีสองอยู่ มีสองอยู่ อีหูเลิกเข้าไปอีกเลยพี่น้องมันไม่สิมีอีก หลายเติบอยู่ โอ้เดี๋ยวสองตัวพี่น้อง นี่ เบิด เดี๋ยวสองตัวหาจนเมื่อยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้อง หาจนเมื่อยละล้าแล้วล่ะ บ่มีได้ส่ำที่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะ หายากแฮงพี่น้อง จะมันอยู่แนวใดหาบ่ค่อยเป็นปานใดโชคดีที่ยังมาได้เนาะ หูเดียวได้หกหน่วยแล้วก็ได้อีกหูหนึ่งก็สองหน่วย พอกินแล้วล่ะพี่น้องส่ำนี่ เห็นบ่ นี่ หอยเดื่อ หน่วยงามๆเด้พี่น้อง รสชาติเพิ่นก็อยากขมๆแหน่เนาะ ผู้ใดมักนี่ก็แซ่บเลยล่ะพี่น้อง มันอยู่ในโพน หูในโพนแล้วก็ ในดินหูหนูเก่าแหน่ แต่ว่าถ้าเป็นดินดินออกดินโพนๆน่ะพี่น้อง ดินจอมปลวกนั่นล่ะ เพิ่นสิมักอยู่แนวนั้น ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่เนาะพี่น้องนี่ พอได้กิน อิ่มอยู่ดอกถ้ากินผู้เดียว จั่งใดก็ฝากพี่น้อง ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสไตล์อีสานบ้านนานี่เด้อพี่น้องฝากติดตามแหน่ช่องฝากช่องน้อยๆแหน่เนาะ คนบ่ค่อยเข้ามาเบิ่งดอกพี่น้องจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก็สิค่อยๆเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆเพราะว่าช่วงนี้มันบ่จักว่าสิไปถ่ายอิหยังเนาะพี่น้องบ่มีหม้องไป ก็ว่าสิไปอันนี้ ใส่เบ็ดก็ เหยื่อบ่มีให้พี่น้องได้เบิ่ง หาเหยื่อบ่ได้นำ ไส้เดือนก็หายากแรงพี่น้องเอ้ย มีแต่จิ้งหรีดนั่นล่ะใส่มันก็บ่กินเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้เอาลงให้พี่น้องเบิ่ง เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้แหละเนาะ